เออ น่าได้ น่าได้ เดี๋ยวนะ นิดเดียว นิดเดียว ถอยไปเลยอ่ะ เออ ได้อยู่ เออ อีกสักลูก อีกสักลูก โอ้ย ถ้าลงนะ ลูกเดียว ลูกเดียว ถอยไปเลย ปอนมึงอ่ะ ถอยไปอีก ลูกท้ายเร็ว นาทีครึ่ง กลาง กลาง กลางโต๊ะ 2 นาทีก็ได้ ถ่าย 2 นาทีก็ได้ จะได้เหมือนๆ กัน นาทีครึ่งแล้ว หอยปอนอีครบ เออ ไปได้